YorYing ออนไลน์สาลินี ปันยารชุน สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รักค่ะตอนนี้นะคะ โอ้โห พลังงานดิฉันเหลือเฟือเลยนะคะ เพราะว่ามาตามคำสัญญานะคะสามนะคะ commitment ของดิฉันนะคะ เป้าหมายนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ ที่จะช่วยคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนอกจากที่จะมาดูแล้ว มีความสุขมีความเพลิดเพลินแล้ว คุณจะต้องได้ประโยชน์ สาม ประการนะคะ นั่นก็คือ หนึ่งนะคะกำจัดความยากจนวันนี้แขกรับเชิญของดิฉันมาชี้ทางสว่าง ชี้ทางรวยนะคะ แล้วก็ชี้ทางธุรกิจนะคะ ให้กับผู้คนมากมายมาแล้วเลยทีเดียวนะคะ อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะคะสองนะคะต้องบอกเลยนะคะกัลยาณมิตรท่านนี้นะคะ เป็นคนที่มีจิตใจดีมาก จะมาช่วยนะคะกำจัดโรคภัยไข้เจ็บนะคะดิฉันมั่นใจนะคะว่าดิฉันเนี่ยนะคะใช้ชีวิตปลอดโควิดแน่นอนนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ Amazing Grace Health Product นะคะที่มีผลิตภัณฑ์จากสารสกัดจากเห็ดซางห่วง yes นะคะ อันนี้เรามั่นใจมากเลยทีเดียวนะคะ และสามนะคะ Business Entertainment นะคะ ต้องบอกเลยนะคะ วันนี้คุณได้รับ สาม สิ่งนี้ครบครันแน่นะคะ เพราะแขกรับเชิญของเรานะคะ คืออาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมค่ะ สักครู่เดียวนะคะ ก่อนที่จะไปพบนะคะ อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะคะ แล้วก็ confirm confirm นะคะว่าอาชีพหมอดูเนี่ยนะคะเป็นหนึ่งในทางเลือกของทางรอดนะคะ ระดับรัฐมนตรีเนี่ยนะคะยังมา confirm ด้วยเลยทีเดียวนะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดต้องบอกคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไว้ก่อนเลยนะคะ วันนี้นะคะ อย่าหม่นหมองนะอย่าเศร้าสร้อยนะคะ เพราะว่าทางออกในวันนี้นะคะ เราต้องปรับชีวิตของเราบางส่วน ปรับธุรกิจของเราบางส่วนไปในโลกของการทำออนไลน์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะไม่มีอะไรที่ยากมากเกินไปนะคะ หลายคนบอกว่าโอ้ยไปเรียนมาตั้งเยอะแยะแล้ว เรียนไปคอร์สไอ้นี่ต่ำกว่าร้อยไอ้นี่หลายพันโอ้ยมันเรียนมาแล้วมันยังไม่ work บอกให้เลยค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังวันนี้นะคะ ยอหญิง ออนไลน์นะคะ จับมือร่วมกันนะคะกับอาจารย์สถาพรวิสาขศาสตร์นะคะ เป็นวิศวะคอมพิวเตอร์นะคะ คนที่ใจดีอยากจะช่วยคนไทยนะคะ ในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ในช่วงโควิดแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเรามีวิชารวมทุกศาสตร์ที่คุณจะต้องรู้ในเรื่องของการออนไลน์นะคะ all in one รวมเอาไว้ในที่เดียวกันนะคะ ราคาเต็มของคอร์สนี้เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดคุณใช้เวลาในการเรียนนะ คุณน่าจะใช้เวลาสัก สาม สาม เดือนในการที่จะเรียนรู้ทั้งหมดเลย แต่ว่าอาจารย์ซันเนี่ยนะรวบรวมเอาไว้นะคะ ในนะการเรียนแบบออนไลน์ เพราะฉะนั้นคุณเรียนได้แบบ unlimited เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่เรียกว่าเราไทยช่วยไทย เราช่วยชาติเพื่อคนไทยจะชนะไปด้วยกันค่ะ สิบเอ็ด คอร์สออนไลน์ Facebook Google Web Sale Page TikTok ไลน์ โอ เอ ไลน์ My Shop การสร้างคอร์สเรียนออนไลน์ การตัดต่อวิดีโอและภาพ เทคนิคการยิง ad เรื่องที่น่ารู้เกี่ยวกับออนไลน์และออฟไลน์ สิ่งสำคัญในการทำโฆษณาออนไลน์ ใน Digital Marketing สอง ศูนย์สองหนึ่ง สิบเอ็ด บทเรียนออนไลน์ ครบสมบูรณ์แบบที่คุณต้องรู้ที่คุณต้องเข้าใจที่คุณต้องเป็นสอนโดยมือโปรอาจารย์สถาพรวิสาขศาสตร์วิศวะคอมพิวเตอร์ผู้เชี่ยวชาญสอนตั้งแต่ขั้นหนึ่งจนถึง Advanced สอนเข้าใจง่ายนำไปใช้ได้ผลทันทีอัปเกรดและปี สองศูนย์สองหนึ่ง เรียบร้อยแล้วรับจำนวนจำกัดแค่หนึ่งร้อยคนเท่านั้นติดต่อรายละเอียดทางเพจด่วน กริ๊งกริ๊งกริ๊งโอ้โหใครโทรเข้ามาล่ะคะเนี่ยนะคะท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์ค่ะเทพสุทินนะคะไม่ได้โทรมาหรอกค่ะแต่เขาประกาศข่าวมาเรียบร้อยแล้วนะคะว่าโอ้ท่านมีนโยบายใส่ปิ้งเลยทีเดียวนะคะว่านะคะจะเอาวิชาหมอดูเนี่ยนะคะไปให้นักโทษเรียนเพื่อที่จะได้สร้างอาชีพหลังออกมานะคะโอ้จริงๆตอนนี้ก็มีอาการนะมีเขามีหลายวิชาที่ใส่ปิ้งขึ้นมาเนี่ยในการที่จะสร้างอาชีพหนทางให้คนเนี่ยได้กลับตัวออกมาและสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้คุณมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะกับการที่ท่านรัฐมนตรีนะคะแนะนำให้นะคะนักโทษเนี่ยเรียนรู้วิชานี้เพื่อที่จะไปประกอบอาชีพหมอดูนะคะคอมเมนต์เข้ามาใต้ภาพเลยทีเดียวนะคะใต้เม้นต์เลยทีเดียวนะคะและตอนนี้นะคะดิฉันนะคะมีนะคะ Business Guru อีกท่านหนึ่งนะคะมาดูที่ว่าอาชีพหมอดูเนี่ยนะคะสามารถสร้างรายได้นะคะให้คนได้กี่ช่องทางถ้าเขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยนะคะอ่ะนะคะคุณสามารถจะสร้างธุรกิจได้กี่ช่องทางนะคะแล้วดูที่ว่านะคะเขาเต็มใจที่จะเปิดการเรียนการสอนให้กับคุณหรือเปล่านะคะอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมหมอดูไฮโซคนดีที่เชื่อถือได้อีกหนึ่งท่านอยากจะแนะนำให้คุณได้พบกับท่านมาสวัสดีปีใหม่ท่านพร้อมกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะหมอดูไฮโซหมอดูออนไลน์เบอร์หนึ่งเลยทีเดียวนะคะอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมสวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่เช่นเดียวกันครับพี่เอื้องครับแล้วก็นะครับทุกท่าน
โอ้โหเยี่ยมเลยนะคะวันนี้เราอยู่ที่วิทยุครอบครัวข่าวนะคะยอหญิง
อ่า
ดอทออนไลน์ เนี่ยต้องบอกเลยนะ
ยอหญิงก่อน
คุณผู้
ครับ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะนี่ให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังดูก่อนนะคะใครที่ฟังอยู่ในวิทยุนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสกลับมานะคะมาดูนะคะที่ในรายการใน Facebook นะคะใครที่อยู่ที่อเมริกานะคะดูด้วยเลยทีเดียวนะคะวันนี้นะอาจารย์มงคลเป็นซุปเปอร์สตาร์ของเราก่อนเลยนะดู setting ที่อาจารย์นั่งอยู่ก่อนเลยนะคะนี่คือหมอดูที่ไม่ได้ดูในต้นมะขามแล้วนะคะวันนี้อยู่ใน
<laughs>
home studio ที่บ้านนะคะแล้วก็ข้างหลังเห็นไหมคะว่ามี
ครับ
background นะคะโอ้โหนี่นะเป็นสถานีนะคะเอ่อเป็นรายการทีวีย่อมย่อมที่บ้านที่ทำได้เลยทีเดียวนะคะอ่าเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะคุยกับอาจารย์หลายเรื่องเลยทีเดียวนะคะโดยเฉพาะว่านะคะเรื่องของ การทำมาหากินในยุคนี้ เพราะว่าตอนนี้หลายคนเนาะหลายจังหวัดในประเทศไทยก็ต้อง working from home แล้วก็มองหา
ครับ ครับผม
opportunity อยู่หลายอย่าง เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะชี้ช่องทางทำกินนะฮะ แต่อันนี้ถามอาจารย์ก่อนเลยนะคะว่านะคะ อันดับที่หนึ่งเลยนะคะเนี่ยที่อาจารย์ได้ดูข่าวมาเนี่ยนะคะ ที่อาจารย์ได้เห็นภาพข่าวว่าแหมท่านนะคะ ท่านรัฐมนตรีนะคะกระทรวงยุติธรรมก็เล็งเห็นว่าอุ้ยจะเอาอาชีพหมอดูเนี่ยไปแนะนำให้นักโทษด้วยนะคะ อันนี้อาจารย์มีความคิดเห็นว่ายังไงคะ
ก็ต้องบอกว่าเอาหลักความเป็นจริงของธรรมชาติก่อนนะครับ ถ้าเกิดตอบแบบพระเอกก็ต้องบอกว่าดีมาก
ค่ะค่ะ
ต้องต้องมีนะครับ
อ่ะ
ตอบแบบพระเอก แต่ถ้าตอบแบบคนมองนะครับ ในมุมกลับ เฮ้ย มันเป็นดาบสองคมนะ
ค่ะ
ถ้าเขาเป็นคนดีจริงๆ
อืม
นั่นแปลความหมายว่าดีมาก
อืม
แต่ถ้ากรณีที่เขาไม่ได้เป็นคนดีจริงๆนะครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่ามันเอาไปสร้างปัญหาได้นะครับ เพราะว่าสิ่งตัวนี้มันคือความเชื่อนะครับ
อืม
แต่กรณีต้องบอกว่าถ้าเขาเป็นคนดีเนี่ยสนับสนุนเลยเพราะว่าวิชาความรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้นะครับ
อืม
หาเลี้ยงหรือว่าสร้างฐานะหรือว่าสร้างสิ่งต่างได้ดี ก็อนุโมทนาสาธุนะครับ
ความจริงอย่างที่อาจารย์บอกแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเนาะทุกวงการมันก็จะมีทั้งคนดีแล้วคนไม่ดี แต่ว่าอย่างเออแต่ว่าอย่างน้อยเนาะอย่างน้อยที่สุดเลยเนี่ยนะบางทีถ้าบางคนที่ฝึกดูเนี่ยเราก็จะดูว่าบางทีมันก็อาจจะเป็นอุทาหรณ์หลอนตัวเองเพราะบางคนเขาก็จะเป็นหมอดูเนี่ยเขาเกิดจากวิกฤตก็มีไหมอาจารย์
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อาจารย์เคยมีวิกฤตในชีวิต
โอ้โห
มีไหม
นี่รุ่นแรกเลยครับ ต้องบอกว่ายุคสมัยนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบ หรือว่า สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง เนี่ย ยุคต้มยำกุ้งนะครับ ฟองสบู่แตกนี่ผมรุ่นแรกเลยนะครับ ตกงานครับ
อืม
ตัวเองเนี่ยมีความรู้ทางด้านหมอดูตั้งแต่เด็ก
อืม
เพราะว่าบรรพบุรุษนะครับ เขาเรียกว่าทำให้เห็น แล้วก็ชอบมากนะครับ ไขว่คว้าสิ่งต่างๆมาตั้งแต่เด็กเลย
ค่ะ
แต่พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
ค่ะ
นะครับ ตกงานครับ
ค่ะ
เขานะครับลอยแพก็คือพูดง่ายๆว่าทางออก
ฮะ
แต่ก็นะครับได้วิชาทางด้านหมอดูเนี่ยนะครับ
อืม
มาเลี้ยงชีพนะครับ มาถึงทุกวันนี้
อืม
ชีวิตในช่วงนั้นนะครับ ผมเนี่ยไม่คิดได้เป็นหมอดูเหมือนใครๆเลย แค่อยากรู้
อ่า
และตอนนี้ช่วงเวลาหนึ่งที่
ฮะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง เนี่ย ตกงาน
ฮะ
นะครับ แล้วก็ไม่รู้จะไปทำอาชีพอะไรจริงๆ
ฮะ
แล้วก็ตามที่พี่พี่เอื้องถามบอกว่าไปเดินรอบวนสนามหลวงคือแบบเฮ้ย
โอ้โห เออ เออ
ฉันจะต้องเป็นหมอดูแล้วเหรอ ฉันจะต้อง
เออ
ฉันจะต้องจองต้นมะขามสักต้นหนึ่งแล้วเหรอตอนนั้น
อ่ะ
ผมอายุยี่สิบห้าเองนะครับ
<laughs>
พี่เอื้อง
เออ
อายุยี่สิบห้า
เออ
ทำใจไม่ได้นะ
ค่ะ
แต่ก็อยากจะ
เออ
ต้นมะขามไว้ต้นหนึ่งแล้ว ตอนนั้นครับเพราะว่าอะไร
ตอนนั้นคิดแล้วเอ้ยตอนนั้นคิดจริงๆป่ะคิดจริงๆป่ะคิดจริงๆเลยป่ะ
โอ้ ถ้าพูดจากใจก็ไม่กล้าหรอกอายอ่ะ เพราะว่าผมไปเห็นก็มีแต่ละท่านอ่ะ
เออ
อายุแบบสามแบบสี่สิบห้าสิบหกสิบอัพอ่ะ
รู้
แล้วผมอ่ะ
เออ
ยี่สิบ ยี่สิบสี่ย่างยี่สิบห้าพี่
นี่แหละค่ะอยากจะให้อาจารย์
แต่ก็ต้องแบบ
อาจารย์เนี่ยมาแชร์ให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังฟัง
ครับ
เพราะว่าตอนนี้คือเรื่องของความ ความทุกข์และอุปสรรคในปัญหาของชีวิตมันเข้ามาหมดอะ ดิฉันนั่งสวยๆแบบนี้อยู่เนี่ยก็เจอเหมือนกัน
ใช่
เพราะนั่นคือทุกคนมัน้ไม่
โอ
ไม่ ไม่ ไม่มีอะไรจีรัง แต่ว่าอาจารย์ก็สามารถพลิกชีวิตมาด้วยอาชีพหมอดู คราวนี้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังอย่างที่บอกว่าดิฉันเนี่ยมีกัลยาณมิตรเยอะนะคะ อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมก็เป็นหนึ่งในกัลยาณมิตรนะคะ นี่ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ
ขอบพระคุณเช่นเดียวกัน
แล้วก็นะคะเป็นคนเป็นบอกได้เลยนะ confirm ว่าเป็น เอ่อ เอ่อ ผู้ทำนายให้ความนะคะที่มีคุณธรรม แล้วก็เป็นคนดีอยู่ในศีลในธรรม แล้วก็มีน้ำใจ นี่ก็เลยอยากจะ recommend คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง คราวนี้วันนี้ก็เลยจะมาบอกว่านะคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ดูว่าผลลัพธ์นะคะของหมอดูคนหนึ่งนะคะที่เริ่มต้นตั้งแต่เดินวนรอบสนามหลวงมาจนวันนี้เนี่ยนะคะอาจารย์มีนะคะจะได้เห็นว่าเฮ้ยหมอดูเนี่ยมันสามารถที่จะขยายมาถึงปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้อาจารย์นะคะเดี๋ยวเรานับนิ้วกันนะว่าอาจารย์ได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับหมอดูมีอะไรบ้างคะ
ครับ มีรายการทีวีนะครับหลายช่องนะครับจะเป็นช่อง
ค่ะ
มายาชแนลหรือว่าช่องฤาษีเนนธาตุพุทธกุลหรือว่าช่องทูนะครับแล้วก็มีเรื่องของเป็นคอลัมนิสต์ของนะครับหลายๆที่คมชัดลึกก็เป็นนะครับเดอะเนชั่นก็เป็นนะครับแล้วก็มีหลายๆที่ที่ให้นะครับดวงประจำวันของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเนี่ยไปนะครับไปอยู่ตามสถานที่สิ่งต่างๆไปตามหน้าเพจหรือว่านะครับแฟน
ค่ะ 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 อืม
Facebook หรืออะไรต่างๆนะครับแล้วก็นะครับ
อืม
มีลูกค้านัดจองดูดวงนะครับอันนี้ก็คือ
ค่ะ อืมค่ะ
ปากต่อปากแล้วก็ในส่วนของรายการทีวีก็ทำให้เป็นที่รู้จักหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ส่วนตัวของตัวเราเองเนี่ยนะครับนอกจากลูกค้านัดแล้วก็อาจจะมีตามงานอีเวนต์นะครับตอนนี้อีเวนต์ก็ต้องหยุดไปเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับตามสถานการณ์เมื่อก่อนนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ อ่าค่ะมีอีเวนต์ ค่ะ
ที่ผมได้รับเชิญนะครับก็มีของเครื่องสำอางแบรนด์ดังๆหลายๆแบรนด์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ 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 อืม
ชิเชโดลังโคมไบโอเติมนา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็โอ้โหพูดง่ายๆว่าหลายบริษัทเซ็นทรัลเทรดดิ้งลอรีอัลเอลกา
ค่ะ ค่ะ เอ่อ confirm ว่าไฮโซยัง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 ไม่หมดยังไม่หมดนี่คือห้านิ้วนะคุณผู้ชมยังไม่หมดนะ
นะครับ <laughs> ครับ ครับ
ยังมีอีกหนึ่งแมตช์ก็คือเรื่องของการสอนนะ
จาก สอน
อีกหนึ่งแมตช์เรื่องของการสอนด้วยอ่านะคะนี่เห็นไหมนี่คือประมาณสักหกหกช่องทางในการทำมาหากินในเรื่องของการเป็นหมอดูนะแต่ว่าเราบอกหกช่องทางเนี่ยแต่ละช่องทางเมื่อกี้พอพูดรายการทีวีนี่นับไม่หมดแล้วเนี่ยพูดรายการทีวีมาเนี่ยมีประมาณ
ใช่ครับ ครับ หกช่องทาง ครับผม
สามสี่ รายการใช่ไหมอาจารย์ใช่ไหม
ใช่ก็ออกนะครับหลายๆรายการนะไม่ว่าจะเป็นคุณวูดดี้นะครับ
อ่า อ่า
ตื่นมาคุยนะครับรายการนะครับอ๋อโอ้หลายรายการมากนึกไม่ออกแล้วก็ที่แน่ๆก็คือมีของพี่ไก่วรายุทธนะครับบางกอกกระซิบ
ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ อ่า
อ่ะนะครับก็มี
อ่าบางกอกก็สิบอ่า
เอาบางกอกก็สิบ
ค่ะนะคะ อ่า เห็นไหมเนี่ยคืออาจารย์เนี่ยเขามีช่องทาง
นะครับ
อ่า ช่องทางที่เจ็ดเนี่ยนะ ก็เรียกว่าเป็นคนดัง เป็นหมอดูคนดัง เป็นแบบเซเลบริตี้ด้วยเลยทีเดียว นี่คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ หนึ่งในช่องทางนะคะ ของเรื่องของหมอดูเนี่ยนะ เราว่าไม่ได้ ดูถูกไม่ได้ เห็นไหมคะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังว่าเนี่ย อันนี้เกินจะบอกเลยว่าชีวิตเนี่ยมันเปลี่ยนและเทรนด์มันเปลี่ยน แล้วคนเนี่ยนะ มี attitude ที่ดีนะ กับหมอดูนะใช่ไหมคะ
ครับ
มีคนมีทัศนคติที่ดีกับหมอดูก็คือว่า
อืมใช่ครับ
เออ คิดว่าเขาเป็นเพื่อน คิดว่าเขาเป็นคนปรึกษา เพราะว่าจริงๆเหมือนกับเป็นจิตแพทย์นะ แต่ว่าเข้าถึงได้นะ
ใช่ครับ
ในราคาที่ประชาชนเข้าถึงได้นะ
ครับ
แล้วก็คือคนที่แบบว่าดีๆเนี่ยเขาก็จะบอกมาว่าเขาจะต้องเป็นยังไงอะไรยังไง
ครับ
แต่ว่าคือคนที่แบบว่าเจ๋งๆเป้งๆเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ไปแนะนำให้คุณไปทำอะไรที่มันโอ้โหเสียงงเสียเงินเยอะๆเราก็ต้องดูด้วยอ่านะคะ
ใช่ครับ ใช่
อ่า คราวนี้ก็เลยอยากจะให้อาจารย์แนะนำหน่อย คนที่อยากจะมาเรียน หมอดูเนี่ยนะคะ เริ่มต้นเนี่ยยังไง
ใครที่อยากจะมาเรียนกับอาจารย์มงคลรอดทิ้งธรรมเนี่ยนะครับ จุดหลักๆก็คือลายมือนะครับ เพราะลายมือเนี่ยมันมีแต่ละคนแต่ละคนละไพ่ยิปซีนะครับ ก็บอกด้วยรูปภาพแล้วก็หาซื้อง่าย เป็นจุดหลักแล้วก็พกพาได้ง่าย แล้วก็สามารถทำอยู่ที่บ้านนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เดี๋ยวนี้การสอนหรือว่าการดูหมอเนี่ย มันมีทั้งไลน์ มันมีทั้งนะครับ Facebook นะครับ
อืม
สามารถที่จะส่งถ่ายรูปลายมือนะครับ ตัวอยู่บ้านนะครับ ก็ส่งมาได้นะครับ เลขที่บัญชีนะครับ ก็สามารถที่จะโอนเงินได้ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเรียนกับอาจารย์มงคลก็มาที่บ้านได้นะครับ แถวอ่อนนุช หกสิบเจ็ด ก่อนถึงนะครับ หมู่บ้านปรัชญาบีโทม บ้านเลขที่ ห้าหกเจ็ดทับห้าเจ็ด หรือนะครับ เป็นเบอร์โทรได้เลยนะครับ พี่เอื้องครับ ก็ ศูนย์แปดเจ็ด
ค่ะ
หนึ่งศูนย์แปด สี่หกหกสี่ ไอ ดี ไลน์ ก็เหมือนกันนะครับ เนี่ย เราเรียนกันแบบออนไลน์
อืม
หรือว่านะครับ มาพบกับเจออาจารย์มงคลรอดทิ้งธรรม จากประสบการณ์ผมเนี่ย สามสิบสี่สิบ ปีได้ เพราะว่าเป็นตั้งแต่เด็ก แต่เริ่มทำมาหากินเนี่ย ก็อยู่ประมาณ สามสิบ ปีขึ้นมานะจากเล็กๆน้อยๆนะต้องบอกว่าปัจจุบันก็ยังเหมือนเดิมนะ
อืม
ค่าครูก็ไม่ได้แพงเลิศอะไรต่างๆนะครับมีแบบแล้วแต่ศรัทธาด้วย
อืม นี่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนี่กำลังจะบอกคุณผู้ชมคุณผู้ฟังว่าอย่างที่บอกว่าดิฉันเนี่ยนะรายการยอหญิง
ครับ
ดอท ออนไลน์ ที่ออกที่วิทยุครอบครัวข่าวเนี่ยบอกเลย เราเนี่ยเป็นรายการมหามิตรนะแล้วก็กัลยาณมิตรมีแต่คนดีๆเลือกคนที่เก่งและดีมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชม อันนี้เรื่องจริง แถมเนี่ยมีทิปด้วยนะเดียนไปเนี่ยโอ้โหไปแบบว่ามีคนเขาร้องเพลงอาจารย์บอกพี่เอื้องครับพี่เอื้องครับขอเบอร์บัญชีเนี่ยนักร้องคนนี้ที่เขาร้องอยู่หน่อยร้องเปิดกระเป๋านะเปิดโหมดเนี่ยนะอาจารย์โอนเข้าไปให้อีกนะโอ้โหหมอดูไอ้คนนักร้องมันตกใจน้ำตาไหลเลยอ่ะเฮ้ยบอกไม่เคยร้องมาเนี่ยทั่วตลาดตลาดดังเนี่ยไม่เคยได้นะให้ทิปขนาดนี้คือเขาร้องเพลงกลางฝนเนาะใช่ไหมโอ้อาจารย์เห็นใจ
ครับ โอ้ <chuckles> ใช่ใช่วันนั้นวันนั้นสงสารเขาวันนั้น
โอ้โหอันนั้นอาจารย์ให้มา
นึกถึงตัวเองอ่ะโอ้โห นึกถึงตัวเองตัวเองก็เคยไปเดินรอบสนามหลวงอ่ะคือพอมันเห็นแล้วมันสะท้อนนะพี่เพราะลูกก็เกิด
เออ เออ เออ
นะครับเงินก็ไม่มี
เออ
ก็ต้องอดออมให้ค่านมลูกอ่ะผมก็เคยเห็นมันสะท้อนชีวิตตัวเองอ่ะผมก็เลยโอ้มัน
เออ เออ เออ
รับไม่ได้อย่างวัดอย่างพระเนี่ยหลายๆท่านก็ทำอยู่แล้วแต่อย่างคนที่แบบเขาไม่มีเนี่ยเราไปถึงจุดเราไปเจอเงี้ยเราสงสารนะครับจะมีมากมีน้อยก็ให้บ้างนะครับพอที่จะเราสามารถช่วยได้อันนี้สำคัญเลยผมเห็นคนแก่เห็น
ค่ะ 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 โอ้ ค่ะ นี่เนี่ย
คนขายพวงมาลัยอะไรเงี้ยโอ้โหรู้สึกหดหู่เพราะว่าตัวเราก็เคยเป็นมาเพราะฉะนั้นคือว่าคำว่าหดหู่เนี่ยคือใจของเราเราอยากช่วยเขาเขาอะสัมมาอาชีพเขาเขาขยันอยู่แล้วเพราะเขาเขาไม่ได้ดูว่าเขาต่ำต้อยแต่เพียงแต่เราอะเคยผ่านห้วงอารมณ์ชั่วโมงนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ เออ อยากช่วยเขา อา ค่ะ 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 อา นะ คือ คือมีทั้งเมตตาแล้วก็กรุณาเนาะ อ่า นะเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
หนึ่ง อาจารย์เนี่ยนะคะ สอนนะคะ ในเรื่องของตั้งแต่ลายมือเนาะ เป็นทั้งใน group LINE นะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็มาทั้งส่วนตัว
ครับ
แล้วก็ใน ใน ในส่วนของไพ่ คราวนี้ระยะเวลาในสำหรับการเริ่มต้นนะคะ ของนักเรียนตามประสบการณ์มาเนี่ยนะคะ
จ้ะ
ใช้เวลานานไหมคะอาจารย์กว่าจะ เอ่อ เอ่อ เรียนรู้ เอาสมมุติเอาเริ่มจากไพ่ทาโรต์แล้วกันเนาะ ไพ่ทาโรต์เนี่ยเรียนเนี่ย
น้ำไพ่ยิปซีเนี่ย
อา ไพ่ยิปซีค่ะ
ผมผมใช้เวลาแค่ สองสาม วันก็สอนเขาได้แล้วนะครับเพราะว่าประสบการณ์ของเรา
อืม
สามสิบสี่สิบ ปีเนี่ยเราจะไม่วงวังวนคือจะไม่วกวนเพราะเราอ่ะหยิบดวงของเขาอ่ะมาสอนเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับพอหยิบดวงเขามาเขาจะตั้งใจมากเพราะว่ามันเป็นดวงเขาแล้วเขาจะตอบได้เลยว่า
อ๋อ อ๋อ
อาจารย์เนี่ยพูดจริงหรือว่าโกหกเพราะเขาจะรู้สึกเฮ้ย
ค่ะ อ๋อ
ทำไมรู้พอตรงนี้ปุ๊บ
อา ค่ะ ค่ะ
เขาก็อยากจะรู้อยากเห็นมากขึ้นเพราะมันเป็นดวงของเขาใช่ไหมเขาจะตั้งใจมากขึ้นอันเนี้ยกลวิธีชนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นผมจะสอนอย่างลายมือเนี่ยก็ง่ายนิดเดียวถ้าเราจำเราสอนให้เขาไม่วนเนี่ยเขาเข้าใจได้ง่ายสองวันสามวันก็เป็นแล้วรับประกันเลยที่เหลือคืออะไรรู้ไหมครับ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ฝึกฝนเพราะเราเนี่ยให้ได้แค่ทฤษฎีแต่เขาจะเก่งจริงสมบูรณ์แบบเนี่ยเขาต้องไปเจอหน้างานจริงแต่ช่วงช่วงหน้าหน้างานจริงเนี่ยที่เขาจะได้ความรู้จากเราไปเนี่ยเขาก็กระหายแล้วเฮ้ยอาจารย์พูดอย่างนี้อาจารย์สอนเงี้ยเฮ้ยมันจริงเหรอพอเขาไปเจอปุ๊บเขาจำคำพูดของเราไปถ่ายปุ๊บเฮ้ยมันตรงเขาก็เก็บเกี่ยวได้นะอ่า
อืม ค่ะ อา อืม อืม อาค่ะ
นะครับหนึ่งคน สิบคนร้อยคนพันคนถ้าพันคนนี่สบายแล้วหลับตาบือเลยทำนายได้แล้ว
ค่ะ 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 อ๋อคือ อา
จินตนาการอยู่ในหัวเป็นแล้ว
ถูกต้อง คืออันนี้เนี่ยก็เข้าในทฤษฎีนะคะ หนึ่งพัน นะ ในทฤษฎี หนึ่งพันชั่วโมง
ใช่
หนึ่งพัน เคส จะเกิดความชำนาญขึ้น ใช่ไหมอา
ใช่ใช่ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้ อาจารย์ก็เลยสอนแบบนี้เลย เพราะนั่นคือพอมันเป็นตัวเขาเอง เขาก็จะเลยเห็นแล้ว จำได้ โอ้ อันนี้ก็เป็นเทคนิค โอ้ พิเศษของอาจารย์มงคล
ใช่
รอดเที่ยงธรรมนะคะ
แล้วผมใช้วิธีอีกนิดนึงนะครับพี่ผมใช้ในการสอนเนี่ยผมใช้ผมลงวิดีโอไว้เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอลงวิดีโอเนี่ยตลอดการสอนไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือว่าเขามาผมจะตั้งวิดีโอไว้ตลอดการสอน
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และเอาลง YouTube ให้เขาเพราะเขาไม่เข้าใจตรงไหนเขาสามารถกลับมาดู
ค่ะ อืม
YouTube ย้อนหลังก็ได้
โอ้สุดยอด อา
<laughs> ผมใช้เทคนิคตัวนี้ช่วยอีก
ค่ะสุดยอดสุดยอด
ครับ
เออ ก็ดีเนาะ เพราะว่าไม่ ไม่งั้นเนี่ย พอ พอเรียนเสร็จไปแล้วเนี่ยนะคะ โอ๊ย ลืม ใช่ไหม พอเรียนเสร็จไปแล้ว โอ๊ยลืม
ถูก
อันนี้คือกลับไป เพลย์ อีกทีหนึ่ง กลับไป replay ดูอีกทีหนึ่ง โอ้ เห็นไหม นี่เข้าใจยังนะ
ใช่
คุณผู้ชมว่าเนี่ยบอกแล้วว่าเป็นหมอดูที่แบบว่าใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยด้วยนะ อันนี้ถือว่าสุดยอดมากๆเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นในการที่เราเริ่มต้นเนี่ย พี่เอื้องคิดถูกหรือเปล่าคะอาจารย์ว่าถ้าเกิดเราใช้เรื่องของไพ่ยิปซีเนี่ย เอ่อจะไปได้เร็วกว่าในการเริ่มต้น
ครับ ครับ จริงๆเนี่ยไพ่ยิปซีเนี่ยมันเหมือนอนุบาลพอคนเราเป็นอย่างหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันก็กระหายเพิ่มขึ้นอีกมันจะเหมือนกันหมดทุกอาจารย์ทุกท่านแหละก้าวแรก
อ่า ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับมันก็จะก้าวไปนะครับสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นของมงคลเบอร์มงคลฮวงจุ้ยคือสุดท้ายมันอยากรู้หมดลายมือวันเดือนปีเพราะเขาจะอัปเดตตัวเขาเองเพราะฉะนั้น
ค่ะ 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 อา ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไพ่ยิปซีเนี่ยมันเป็นปฐมภูมิเลยอนุบาลเลย
อืม
ก้าวที่จะขึ้นไปแต่มันสำคัญนะเพราะมันเป็นก้าวแรกที่เขาจะกระตือรือร้นขวนขวายแล้วสุดท้ายเหมือนเหมือนธุรกิจทุกธุรกิจอ่ะจะเป็นเรื่องของกิจการก่อนสินค้าก่อนที่เขาทำพอเริ่มสินค้าเขาได้ดีร่ำรวยเขาก็เริ่มมาอสังหาริมทรัพย์เห็นไหมธุรกิจอ่ะทุกธุรกิจเลยพอถึงเวลารวยปุ๊บก็จะเริ่มมาลงที่อสังหาริมทรัพย์สะสมที่ดินสะสมบ้านเห็นไหมมันจะเป็นตรงนี้คล้ายๆกันนะครับ
อืม อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ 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 อ้าว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ตอนนี้ใครที่กำลังคิดอยู่นะคะว่า เออ โอ๊ย เราจะเริ่มต้นยังไง จะหาเงินได้ยังไงนะคะ แล้วก็ไม่ต้องออกไปนอกบ้านด้วยนะคะ ไม่ต้องออกไปใต้ต้นมะขามด้วย ตอนนี้ในออนไลน์ เพราะอย่างน้อย ยกตัวอย่างนะ เอ่อ ยกตัวอย่างในช่องทำกินใช่ไหมอาจารย์ว่าคนเราเนี่ยต้องมีเพื่อนใน
ครับ ใช่
Facebook นะ แล้วแต่ว่าจะมีกี่คน หนึ่งพัน คน ถ้าเขาดูกับคุณร้อยคน คุณดู เขาดู ดูกับคุณร้อยคนนะ ได้ร้อยบาทเนี่ย มันก็เป็นเงินเหมือนกันนะ ถูกไหม
ใช่ถูกต้องครับ
อ่านะคะเหล่านี้เป็นต้น เพราะคุณอาจจะเริ่มต้นจากเนี่ย ถ้าเกิดว่าได้ หนึ่งร้อย บาท สองร้อย บาท อ่า แล้วก็ดูทางออนไลน์นะ ดูกันเนี่ยนะ ทาง ทางเฟซเลยอย่างเงี้ยนะ หรือว่าทางไลน์เลยเนี่ย ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ อ้าว คราวนี้บางคนเนี่ยสงสัยอาจารย์สงสัยว่า เอ้ย ปกติเวลาถ้าเกิดดูยิปซีอะฉันน่ะต้องหยิบไพ่เองอะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามาแล้วเนี่ย อาจารย์หยิบไพ่ให้ฉันเนี่ย มันจะเหมือนกับฉันหรือเปล่า จะแม่นเหมือนกันหรือเปล่า เออ ผลลัพธ์ออกมาเป็นไงอาจารย์
อันนี้ ตอบได้เลยนะครับว่าแม่นเหมือนกันเพราะไพ่เนี่ยคือครูบาอาจารย์เราครูบาอาจารย์เขาจะบอกเลยคนที่อยู่ปลายสายเนี่ยจะเป็นยังไง
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะหยิบเองหรือว่าหมอดูหรือว่าอาจารย์ท่านนั้นหยิบให้เนี่ยไพ่จะบอกเพราะฉะนั้นไพ่มีพลังศักดิ์สิทธิ์มีพลังความดีมีสิ่งต่างและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดก็คือความดีของตัวคุณนั่นแหละเพราะว่ามันจะทำให้ปากต่อปากเพราะคนที่เข้ามาแล้วรู้สึกศรัทธาคุณก็จะปากต่อปากสามร้อยหกสิบห้าวันช่วงแรกๆเนี่ยยากก่อนแค่ปีแรกเนี่ยอาจจะนานๆแต่พอปีที่สองมันจะทบต้นให้
อืม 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 อืม
สามร้อยหกสิบห้า
อืม
วันแค่ดูวันละคนนะก็สามารถที่จะทบต้นในปีที่สองและจริงๆเนี่ยแค่เดือนหนึ่งสองเดือนสามเดือนมันก็ทบต้นให้แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยนะครับใครที่จะกังวลว่าอุ๊ยจะแม่นไหมจะตรงไหมขอให้คุณมาเรียนแล้วคุณทำจิตใจให้แบบมีความสุขสบายสบายใจอ่ะนะครับเลี้ยงเลี้ยงไปเลยและทุกอย่างนะครับ
อืม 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 อืม
กาลเวลามันจะทำให้คุณมีลูกค้าขอให้รู้จริงและที่สำคัญนะซื่อสัตย์กับเขาห้าบาทสิบบาทหรืออะไรแล้วแต่เขาจะให้น่ะ
อืม อืม อืม
เดี๋ยวพอถึงเวลาประสบการณ์ที่เราดูเยอะเนี่ยค่าครูมันจะมูลค่าเองหนึ่งร้อย
อืม อืม
สองร้อยอย่างผมเนี่ยดูฟรีมาสิบสามปีนะครับพอสองพันห้าร้อย
อื้อฮือ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสองเนี่ยประมาณลูกเกิดเนี่ยเริ่มมาทำค่าครูแล้วเพราะว่ามันไม่มีก็ต้องต้องเก็บค่าครูค่าครูก็ตอนแรกก็คือนั่งโรงแรมเจ้าพระยาปาร์คเลยนะค่าครูสมัยนั้นสี่ร้อยบาทเลยนะ
สี่สิบ <laughs> ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ โอ้โฮ ไฮโซ โอ้โฮไฮโซ
สี่ร้อยบาทปุ๊บ
อืม
ตัวเองรู้สึกว่ายังฉันยังไม่สมควรได้ได้ราคาค่าครูเท่านี้ผมอยู่โรงแรมเจ้าพระยาปาร์คหกเดือนเองนะผมออกมาเลยโดยที่เจ้าของโรงแรมก็งงไอ้นี่มันบ้าเปล่าผมออกมาอะไรว่าแล้วแต่เขาให้มาทำไปรษณีย์อีกเจ็ดปีนะแล้วแต่เขาให้นะห้าบาทสิบบาทเต็มเป็นแบบพูดง่ายๆว่าได้เงินเยอะเลยแล้วพอถึงอายุสามสิบสองเนี่ยผมค่อยออกมาเป็นที่รู้จักกับหลายๆคนคือเหมือนกับมีความรู้สึกว่า
เออ ค่ะ เออ เออ ค่ะ เออ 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 ค่ะ อา
ฉันอยากได้ความรู้ที่มันแน่นจริงให้แน่นจริงเพราะตอนนั้นน่ะที่โรงแรมสี่ร้อยห้าร้อยบาทเนี่ยผมก็ดีใจนะแต่ผมมีความรู้สึกว่า
พูดต่อบอกต่อ อา โอ้ไฮโซ ไฮโซ ต้องบอกเลยว่าไฮโซ
โอ้
เออใช่เดี๊ยนทันทันยุคนั้น
โอ้ไฮโซมากเลย
เออ ไฮโซ
โอ้
ใช่ไหมคือถ้าเกิดขึ้นโรงแรมมณเฑียรนะ
โอ้
คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ถ้าขึ้นโรงแรมมณเฑียรกับโรงแรมเจ้าพระยาปาร์คเนี่ยถือว่าโอ้โฮ
โอ้
ไฮโซแล้ว อา
ใช่ครับ
นะคะ
และทุกวันนี้นะ
อ่านี่แหละค่ะ ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
ทุกวันนี้คุณอภิชาติชโยภาสเจ้าของโรงแรมเนี่ยยังยังอยู่ด้วยกันนะยังอยู่ยังอยู่กันตลอดยี่สิบสามสิบปีแล้วนะครับยังอยู่ด้วยกันตลอดเลยทุกวันนี้
ค่ะ อ๋อ เหรอคะโอ้ เยี่ยมเลย เออ เป็นที่ปรึกษา
นะครับ
เป็นที่ปรึกษาด้านธุรกิจด้วยนะคะเอาละค่ะ
โทรมา
วันนี้นะคะ
โทรมาทุกวันเลย
ที่เชิญอาจารย์ เชิญอาจารย์มงคลมาวันนี้ไม่ได้เชิญให้มาดูดวงนะคะ แต่ว่าให้มาเผยชีวิต
<laughs>
ให้มาเปิดชีวิต ชี้ช่องทางนะคะ ให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนี่แหละค่ะ ว่าถ้าเกิดใครอยากจะเริ่มต้นนะคะ หาอาชีพอะไรใหม่ๆ หรือเคยมีคนทักคุณว่า เฮ้ย ไอ้นี่เนี่ยเป็นคนที่มีเซนส์นะ เฮ้ย ไอ้นี่เป็นคนมีแม่น ไอ้แม่นนะ เฮ้ย นี่เราไปดูดวงสิ เออ เป็นยังไง ลองดูนะคะ นี่อาจจะเป็นหนึ่งในช่องทางของคุณก็ได้นะ เพราะฉะนั้นสนใจนะคะ เราไม่มีกั๊กกันนะคะ ให้เบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วก็รายละเอียดนะคะ เอาไว้กับอาจารย์นะคะ โทรไปแล้วก็นัดหมายนะคะ เรียนกันได้นะ ต้องบอกเลยว่าอาจารย์ใจดีนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสนะคะ ชี้ทางรอดนะคะ ให้กับพวกเราทุกคนเลยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ อยากจะดูดวงกับอาจารย์นะคะ เข้าไปดูได้นะในเพจ ยอหญิง ดอทออนไลน์ นะคะ อาจารย์มีดูดวงฟรีให้ทุกวัน แล้วก็บาง บาง บางวันเนี่ยไปออกรายการที่ไหนก็มาแถมให้อีกด้วยต่างหากเลยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค เยี่ยมเลยนะคะอาจารย์ สำหรับวันนี้ขอกราบขอบคุณอาจารย์มากค่ะ สวัสดีคะ
สวัส่ดีครับ